This is game one, Western Conference semifinals. As Curry does his magic, gets
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับช่องของ More Golf Basketball นะครับ EP นี้ More Golf จะมาสอนเกี่ยวกับในเรื่องของการ Lay up ซึ่งเป็นทักษะสำคัญมาก ๆ ในการเล่นบาสเกตบอลอีกทักษะหนึ่งนะครับ ดังนั้นใครยังไม่ได้เคยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ More Golf ก็ช่วย ๆ กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับว่าวันนี้มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ไปครับ วันนี้การ lay up นะครับ อย่างแรกเลยการ lay up เราต้องเริ่มจากการยืนก้าวเท้าจากง่ายก่อนนะครับ การยืนก้าวเท้านะใครที่ถนัดมือขวา ส่วนใหญ่มอกอฟจะให้ฝึกจากมือข้างที่ถนัดก่อนนะครับ ดังนั้นมือส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่จะถนัดมือขวา ดังนั้นก็จะเลขวาก่อนนะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญของตัวของเด็กๆเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้นะครับเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้า เท้าขวาอยู่ด้านหลัง มือจับลูกนะครับ มือจับลูก เสร็จแล้วให้เราฝึกจาก overhand ก่อนนะครับ ให้เราฝึกจาก overhand ก่อนก็คือท่าชูตนะครับ1 2 แล้วชูตแบบนี้นะครับ เรายังไม่เก่ง บางทีเราไปฝึกแบบ underhand เนี่ย เราก็จะยังทำไม่ค่อยได้ เราจะบังคับลูกยังไม่ค่อยได้ ดังนั้นฝึกแบบ overhand ไปก่อนสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าคนที่สามารถเป็นแล้วก็เริ่มฝึกแบบ underhand ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนว่าฝึกแบบ overhand ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะก้าวเอาเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้านะครับ เราจะก้าวเท้าขวาแบบนี้ 1 2 ยกเข่าขวาขึ้นแล้วลงไปนะครับ แบบนี้นะดูช้าๆกันอีกครั้งนะครับ เวลาเราทำนะเวลาเราทำอัพ9
ช้าๆนะครับก้าวขวา ซ้ายกระโดด hop overhand ลงไป
นี่คือการทำแบบ overhand นะครับ ต่อมาเราจะเริ่มทำแบบ underhand finger roll นะครับ overhand การ finger roll การ finger roll เทคนิคเลยก็ต้องทำให้ลูกนะครับ มือนะมากอล์ฟเคยสอนแล้วว่ามือเนี่ยเราจะไม่หุบนิ้ว กางนิ้วออกจับบอลให้มั่นนะครับ แล้วกระดกบอลนะครับก็ขวาซ้ายโดดขึ้นบ่าดูอีกครั้งหนึ่ง ก้าวขวาซ้ายกระโดดขึ้นบ่า แบบนี้ นะครับนี่คือเทคนิคการ เลย์อัพแบบ overhand ต่อมาก็จะเป็นการเริ่มเคาะบอล1ครั้งแล้วขึ้นเลย์อัพมาดูแบบ overhand ก่อนนะครับเลย์อัพแบบชูตเคาะบอล1ครั้ง จับ1 2ขึ้น แต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆจะทำผิดกันเนื่องจากเด็กๆจะเคาะบอลก่อน และจับแล้วค่อยก้าว เป็นวิธีการที่ผิดเนื่องจากเขาจะจับ walking นะครับดังนั้นเวลาเราจะจับบอล ต้องจับบอลพร้อมก้าวเท้านะครับดูนะดูใหม่นะ1 2ปึ๊บ ขาคู่ลงขาคู่ก่อนก็ได้ลงขาคู่ปึ๊บ เคาะ1ครั้งก้าวเท้าจับ1 2ขึ้น แบบนี้
นะครับ ดูอีกทีอึ๊บ ขาคู่ปั๊บปั๊บหนึ่งสอง
Underhand กันบ้าง underhand บ้างนะครับ จับ ปับเคาะปั๊บ1 2ขึ้นแบบนี้ นะ เน้นการยกเข่านะครับเราต้องเน้นการยกเข่าปึ๊บ1 2แบบนี้ นี่ก็คือการเลย์อัพนะครับนี่คือการเลย์อัพฝั่งขวาซึ่งเป็นการเลย์อัพที่ ทุกคนใช้มากสุดนะครับ พอต่อมาพอเราเริ่มเก่งแล้วเราก็ต้องฝึกฝั่งซ้ายบ้างคราวนี้ฝั่งซ้ายก็สลับกันเลยครับ ตอนแรกเราก้าวขวาซ้าย ใช่ไหมครับพอมาฝั่งซ้าย เราก็สลับกันบ้างเอาเท้าขวานำเท้าซ้ายตามนะครับก้าวเท้าซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับอันนี้คือเลซ้ายแล้วนะ ปั๊บ ยังไม่ต้องเคาะบอลนะครับก้าวเท้าซ้ายขวาขึ้นแบบนี้
ดูอีกครั้งนะครับช้าๆอึ๊บ ก้าวซ้ายขวากระโดดขึ้นมาแบบนี้
อันนี้แบบ overhand ต่อไปแบบ underhand บ้างนะครับ เหมือนเดิม ขาคู่ลง เท้าขวาอยู่ข้างหน้า เท้าซ้ายอยู่ข้างหลัง ก้าวซ้ายขวาขึ้น แบบนี้
นะครับ อันนี้แบบ overhand นะครับปึ๊บ ก้าวซ้ายขวาขึ้น
แบบนี้นะครับ ต่อไปแบบเคาะหนึ่งครั้ง เคาะพร้อมจับ 1 2 1 2นะครับ
อึ๊บ เคาะหนึ่งสอง แบบนี้
อย่าลืมนะครับก้าวเท้าพร้อมกับจับบอลเลยนะครับปึ๊บ 1 2ก็หวังว่าทุกๆคนนะครับที่ดูการสอนของมอกอล์ฟวันนี้ก็อยากให้นำไปฝึกนะครับ อยากให้นำไปฝึกนำไปใช้กันเยอะๆ ส่วน EP ต่อไปจะเป็นเทคนิคการสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมอกอล์ฟด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ